หนูเป็นคนที่ตัวเล็กผอมอะค่ะ คิดว่าถ้ามีหน้าอกอีกนิดนึงก็มันจะดู perfect เลยอะค่ะ ศัลยกรรมหน้าอกกับคุณหมอพงศธรสงวนเชื้อค่ะ เป็นซิลิโคน Motiva Ergonomix ค่ะ ไซส์ สองร้อยสี่สิบห้า ซีซี ค่ะ ข้อความของ PPSI ก็ pop up ขึ้นมาค่ะ ก็เลยเข้าไปอ่านแล้วก็เห็นเอาโปรโมชั่นดีอะไรเงี้ยค่ะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะ มีมาตรฐานนะคะ ก็เลยก็บินกลับมาที่ภูเก็ตค่ะ ทุกๆหน่วยจะมีคนมาบริการอย่างดีอะค่ะ เจอคุณหมอ คุณหมอก็จะพูดจาอ่อนโยนนะคะ อธิบายดี อธิบายทุกอย่าง วัดไซส์ แล้วก็เอาซิลิโคนมาให้ดู เหมือนว่าวัดสองข้างอะค่ะ ว่าเราชอบขนาดไหน แล้วก็ท่านก็ประเมินนะคะ ว่าหน้าอกความกว้างของเราจะได้ประมาณไซส์ไหนนี้ค่ะ มีแอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าดมยาสลบอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ แต่ก็ไม่น่ากลัวเลยค่ะ แป๊บเดียวหลับตื่นมาสวยเลยค่ะ พออีกวันหนึ่งก็ไม่เจ็บเลย แค่เหมือนนมตึงๆแค่นั้นเอง แล้วก็ลุกเดินเข้าห้องน้ำอะไรเองปกติอะค่ะ สบายมาก <laughs> พอตอนนี้ก็เห็นหน้าอกตัวเองมันสวยแล้วค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็แบบว่าชมมาค่ะว่าสวย แล้วทรงก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเอามาความมั่นใจนี้ไปไปทำให้บุคลิกดีอะค่ะมากขึ้น แนะนำให้มาที่นี่เลย แล้วก็จะแนะนำคุณหมอค่ะ ขอบคุณคุณหมอพงศธรนะคะ ที่เลือกไซส์ที่เหมาะกับตัวของหนูนะคะค่ะ แล้วก็มือไม่หนักอะค่ะ ทำแล้วไม่เจ็บเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ